สวัสดีครับอ่าวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างใหม่นะครับอ่าวันนี้จะมารีวิวฝาเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับอ่าเป็นฝาวาล์ว ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ เป็นงานสร้าง อ่า ตัวธรรมดานะครับอ่าแต่ใช้งานได้จริงนะครับอ่าทนทานอยู่พอสมควรนะครับอ่า ฝาตัวนี้ก็เป็นตัวเวฟร้อยยี่สิบห้า ไฟเลี้ยวบังลมนะครับสามารถใส่รถคาบูได้ด้วยนะครับอ่าสามารถไปเจาะเจาะใส่คอมีโอตรงนี้ได้เลยครับสามารถเจาะเป็นใส่รถคาบูได้ครับ ก็คือฝาตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับถ้าเป็นรถคาบูก็แนะนำให้ให้อุดนะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าไอไฟเลี้ยวบังลมก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ก็คือว่าง่ายใส่เวฟร้อยยี่สิบห้าทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่รถคาบูรถหัวฉีดนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบห้า ไอไฟเลี้ยวบังลมนะครับตัวนี้เป็นสเปควาล์วยี่สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับ อ่า อ่าตรงกลางวาล์วนะครับอ่าตรงนี้สี่มิลครับห่างกันสี่มิลอ่าใส่แคมยกเยอะได้สบายเลยครับ อ่า ส่วนเรื่องรูบาครับรูบาไม่ต้องกลัวเลยครับอ่า รูบา ไอ ดี ผมวัดแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ครับสามารถเปิดเพิ่มได้อีกนะครับ แล้วก็รูบาไอเสียก็ ยี่สิบมิลครับสามารถเปิดเพิ่มได้นะครับตัวนี้เป็นงานธรรมดานะครับแต่ใช้งานได้จริงตัวนี้มาพอร์ตเดิมครับลูกค้าสามารถไปปอร์ตเพิ่มได้ตามสูตรของทางร้านหรือว่าของน้องๆได้เลยนะครับอ่า ส่วนเรื่องท้ายวาล์ว ท้ายวาล์ว ตัวนี้รู้สึกว่าผมวัดอ่าก็ เนี่ยครับท้ายวาล์วจากฐานสปริงมาจนถึง อ่า ไอหัววาล์วนะครับอ่าก็อยู่ที่สามสิบสองนะครับ สามสิบสองจุดห้า อ่าก็คือว่าง่ายสามารถใส่แคมได้ ยกเจ็ดมิลสบายสบายเลยครับโดยที่ว่าไม่นั่งหลอดไม่นั่งสปริงนะครับ อ่า แล้วก็ อ่ายังไงต่อครับอ่าก็คือเป็นงานฉีดนะครับเนื้ออลูมิเนียมอย่างดีนะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้ก็เสนอขายอยู่ที่ หนึ่งพัน อ่าฟังดีๆครับอ่า หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบ บาทนะครับอ่าไม่รวมค่าจัดส่งนะครับตัวนี้ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครคนไหนสนใจก็ทักเฟซใหม่นะครับใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งได้เลยนะครับอ่า เฟซหนึ่งนะครับย้ำเลยเฟซหนึ่งเป็นระบบ โอนเงินนะครับอ่าโอนก่อนถึงจะส่งของนะครับอ่าขอฝากไว้ด้วยนะครับ โอเครู้เรื่อง